วันนี้นายภัครธร เทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเอามือสามัคคีจัดขึ้นที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนชลบุรีอำเภอเมืองชลบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานและพี่น้องประชาชนชาวชลบุรีเข้าร่วมในกิจกรรม สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นการดำเนินกิจกรรมของจิตอาสาพระราชทาน อาทิการขุดคลองไส้ไก่การปลูกต้นไม้การคลุมดินต้นไม้บริเวณศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนชลบุรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อสืบสานพระราชปณิธานโดยการน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และร่วมมือร่วมใจการทำความดีเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองและจะสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีพิทยาทิพย์ศรีรายงาน วันนี้พันตำรวจเอกเนติวัฒน์จันทราผู้กำกับสภ.เมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมในโครงการทดสอบสมรรถภาพร่างกายให้กับข้าราชการตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ด จัดขึ้นที่สนามไฮเพสอารีนาตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอล7คนเพื่อเป็นการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดรวมทั้งเป็นการแสดงการมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่ข้าราชการตำรวจ สมนึกบุญศรีรายงาน ที่วัดพามณีพระอารามหลวงหรือวัดหลวงพ่อปากแดงอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่เข้าไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์วัดพรามณี ซึ่งถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งที่มีอายุกว่า100 ปีเป็นวัดที่มีแต่ความร่มรื่นมีหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพบูชาโดยนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภขอเรื่องของธุรกิจการงาน โดยมีการนำเอากล้วยน้ำว้าหมากพลูพวงมาลัยและน้ำแดงไปถวาย นอกจากนี้ยังมีการส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์มหาโชคลาภตามความเชื่อของแต่ละคน โดยทางวัดได้นำเอาเลขในอ่างน้ำมนต์ขึ้นมาใส่พานให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเก็บตัวเลขนำกลับไปเสี่ยงโชคในอ่างน้ำมนต์ของวัดปากแดงในงวดวันที่1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นักท่องเที่ยวส่องได้หมายเลข 238 894 และเลข 03 เนรมิตมงคลกิติการรัชนนท์ใหม่รายงาน ที่บริเวณสามแยกมหาชัยหมู่บ้านร่องตาทีตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นเขตติดต่อกับหลายหมู่บ้านพบศาลหลวงปู่ทองฤทธิ์อุตโมซึ่งท่านได้มรณภาพไปหลายสิบปีแล้วโดยเพราะว่ามีชาวบ้านหลายคนกำลังเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภในช่วงใกล้วันหวยออกทางด้านนายคำพรไม้แก้วอายุ 18 ปีซึ่งเป็นชาวบ้านได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้เมื่อ 50 ปีที่ผ่านมาในหมู่บ้านก็มีแต่คนอีสานหลายจังหวัดเข้ามาอาศัยอยู่ จากนั้นเกิดโรคหาระบาดอย่างหนักทำให้มีคนตายในหมู่บ้านจำนวนมาก กระทั่งมีชาวบ้านรายหนึ่งได้อัญเชิญหลวงพ่อปู่ทองฤทธิ์อุตโมที่เดินทางมาจากภาคอีสานให้ช่วยมาดูที่ทางว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นหลวงปู่ก็เห็นช่วงสามแยกกลางถนนว่าเป็นทางที่ดีเนื่องจากเป็นเขตติดต่อกับหลายหมู่บ้านจึงได้ให้ชาวบ้านมาตั้งศาลที่กลางถนนช่วงสามแยกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และหลังจากหลวงปู่มรณภาพชาวบ้านได้นำกระดูกหลวงปู่ไปบรรจุไว้ที่อัฐิที่ศาลแห่งนี้และคนในหมู่บ้านก็เจ็บป่วยกันน้อยลง พร้อมกับศาลที่ตั้งอยู่กลางถนนและไม่เคยมีชาวบ้านมาประสบเหตุสักครั้งเดียวซึ่งชาวบ้านได้เดินทางไปกราบไหว้ศาลกลางถนนพร้อมกับขอโชคลาภให้ถูกรางวัลและมีหน้าที่การงานที่ดีขณะที่ชาวบ้านได้เดินดูรอบๆอัฐิของหลวงปู่ก็เห็นเลข2ตัวเป็นเลข55บางคนก็เห็นเป็นเลข53หรือเลข50แต่ที่แปลกกว่านั้นได้นำเลขที่ภาพมาพลิกภาพดูก็เห็นคล้ายกับวิญญาณอยู่อัฐิหลวงปู่คล้ายกับหน้าคนโดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีและจะนำเลขที่เห็นไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ สำเนาทองศรีรายงาน นายจิรชาตินาคสวัสดิ์นายอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยพร้อมดร.ศิริวรรณขวัญมุกรองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัยพร้อมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้กำลังใจและมอบของขวัญให้กับนายรัชตะคำดีซึ่งเป็นนักกีฬาเหรียญทองเปตองชายคู่ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม โดยมีการจัดขบวนพาเหรดกองดุริยางค์เปิดตัวนักกีฬาพร้อมกับครูที่ฝึกสอน สำหรับนายรัชตะคำดีเคยศึกษาในโรงเรียนหนองกลับวิทยาคมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2563 และตลอดระยะเวลาที่ศึกษาได้เป็นตัวแทนโรงเรียนตัวแทนจังหวัดสุโขทัยเข้าแข่งขันกีฬาเปตองและมีผลงานการแข่งขันมากมาย จนได้ผ่านการคัดเลือกเป็นทีมชาติชุดเตรียมซีเกม และเพื่อเอื้อต่อการฝึกซ้อมจำเป็นที่จะต้องย้ายเข้าไปศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จังหวัดสิงห์บุรีโดยมีนายมาโนชจำรูนครูโรงเรียนหนองกลับวิทยาคมเป็นผู้ฝึกซ้อมและผู้กำกับดูแลการแข่งขันในทุกสนาม กิติพรดวงจันทร์รายงาน